และแล้วนะครับบังโมกับทีมชาติอียิปต์ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันอีกครั้งหนึ่งและคนที่มาหยุดความฝันความหวังของบังโมคือเพื่อนรักคนนี้แหละครับซาดิโอมาเน่และถ้าเกิดย้อนกลับไปดูประวัติเก่าๆครับซาดิโอมาเน่ผู้นี้แหละครับคือผู้ที่ชอบหักอกบังโมซะเหลือเกินนะครับ ย้อนกลับไปเกมเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับเป็นเกมที่ เป็นการโดนหักอกครั้งที่ 3 ของบังโมแล้วนะครับในการเจอกับซาดิโอมาเน่ แอฟคอนปี 2025 คู่นี้โคจรมาเจอกันในรอบเซมิไฟนอลนะครับซึ่งคู่นี้ก็ถือว่าหลายคนให้การจับตามองครับเพราะทั้งคู่เป็นนักเตะเก่าของลิเวอร์พูล โมซาลาห์นี่เป็นนักเตะปัจจุบันส่วนมาเน่เป็นอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลครับคู่นี้โคจรมาเจอกัน เมื่อวานนี้ มีประตูเดียวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นประตูชัยของซาดิโอมาเน่ในนาทีที่ 78 นะครับยิงซัดเข้าไปนะครับทำให้เซเนกัลครับเอาชนะอียิปต์ไป1-0 แล้วก็ทำให้ อียิปต์นะครับต้องอกหักไปอีกครั้งหนึ่งครับทำได้ดีที่สุดก็คือการไปชิงที่ 3 เท่านั้นครับส่วนบังโมผลงานในปีนี้ในการเล่นแอฟคอนนะครับดีไหมเป็นอีกหนึ่งปีที่เขาเล่นได้ดีมากนะครับยิงไป 4 ประตูแล้วก็ทำ1แอสซิสต์แต่ก็ยังดีไม่เพียงพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับเป็นซาดิโอมาเน่พาเซเนกัลเข้าไปลุ้นแชมป์แอฟคอนสมัยที่ 2 กับเจ้าภาพอย่างโมร็อกโกครับนี่คือครั้งล่าสุดครับที่คู่นี้เจอกันแต่ถ้าเกิดหากย้อนกลับไปนะครับ3 ครั้งที่มาเน่หักอกซาร่าครับมีครั้งไหนกันบ้างย้อนกลับไปครั้งแรกเลยนะครับตอนนั้นนี่เป็นการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับหรือว่าแอฟคอนในปี 2021 คู่นี้นะครับโคจรมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศซึ่งอียิปต์เองนะครับหลังจากที่เขาคว้าแชมป์ตั้งแต่ปี 2010 ก็ไม่เคยคว้าแชมป์อีกเลยนะครับแล้วก็เข้าชิงในปี 2021 ในเวลานั้นไปชิงกับทางเซเนกัลซึ่งเซเนกัลเองตอนนั้นก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลยนะครับเป็นการเข้าชิงแล้วก็ไปลุ้นแชมป์ และปรากฏว่าคู่นี้นะครับเสมอกันในเวลา 120 นาที 0-0 ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษแล้วก็ในการดวลจุดโทษนะครับกลายเป็นว่าทีมของมาเน่นะครับแม่นเป้ากว่าเอาชนะไป 4-2 แล้วก็คนที่ยิงลูกที่ 5 ครับจุดโทษปิดท้ายส่งให้เซเนกัลคว้าแชมป์ในครั้งนั้นนะครับก็คือซาดิโอมาเน่คนนี้นี่แหละครับทำให้ซาร่าได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้น ส่วนครั้งที่ 2 ครับคู่นี้เจออีกครับหลังจากเหตุการณ์ที่ชิงแอฟคอนปี 2021 ให้หลังมาแค่แป๊บเดียวครับประมาณ 3 เดือนคัดเลือกบอลโลกปี 2022 ก็เล่นกัน 2 เกม ปรากฏว่า 2 เกมที่เล่นกันนะครับเย่าเยือน ต่างฝ่ายต่างก็ชนะคู่ต่อสู้มาเกมละ1ลูกนะครับแล้วก็สกอร์รวม 2 เกมเสมอกัน 1-1 ทำให้ต้องต่อเวลาออกไปช่วงต่อเวลาก็ทำอะไรกันไม่ได้ ต้องมาดวลจุดโทษนะครับซาดิโอมาเน่ยิงจุดโทษเข้าแต่ทว่าบังโมครับยิงจุดโทษข้ามคานออกเนื่องจากในวันนั้นนะครับมีแฟนบอลยิงเลเซอร์สีเขียวไปที่ตาของโมซาร่าครับทำให้ซาร่าก็เสียสมาธิแล้วก็ยิงออกไปทำให้เซเนกัลผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์ส่วนอียิปต์อดไปนะครับนั่นแหละครับ เจ็บแสบหรือเปล่านะซาดิโอมาเน่แล้วก็มาถึงในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับแอฟคอนปี 2025 ก็กลายเป็นซาดิโอมาเน่อีกแล้วนะครับที่ซัดประตูชัยพาเซเนกัล หักอกอียิปต์ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทางโมร็อกโกครับนี่แหละครับก็ ให้ดูกันนะว่า2คนนี้เจอกันนะครับส่วนใหญ่การเจอกันในนามทีมชาติก็มักจะเป็นทางซาดิโอมาเน่แหละครับที่สร้างความชอกช้ำระกำใจให้กับทางบังโมซาร่าได้เสมอๆนะครับก็ประมาณนี้ส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงจะดีใจนะที่น่าจะได้เห็นบังโมกลับไปสักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่มารับใช้ชาตินี่กว่า1เดือนแล้วนะครับในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับแต่เพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะกับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคู่นี้นะครับแล้วก็คิดว่าใครจะคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปี 2025 นะครับระหว่างเซเนกัลของซาดิโอมาเน่หรือจะเป็นโมร็อกโกนะครับของนูแซมาร์ราวีคิดว่าจะเป็นทีมไหนนะครับและคิดยังไงกับฟอร์มของโมซาร่าในการแข่งขันแอฟคอนบ้างนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับและปิดท้ายอย่าลืมครับตอนนี้ FC ออนไลน์ครับมีการแจกบัตรไอคอน Meet and Greet ครับวันที่31มกราคมถึง1กุมภาพันธ์นี้มีโอกาสได้เจอกับรุดกุลลิตครับเนมันยาวีดิชไมเคิลคาริกาเบลบาติสตูตาอังเดรเชฟเชนโกและอีกหลายต่อหลายคนครับหลุยส์ฟิโก้ด้วยนะครับตอนนี้แจกบัตรอยู่ที่หน้าเพจของ FC ออนไลน์นะครับจำนวน 1,000 ใบหากใครสนใจก็ไปทำกติกาไปร่วมสนุกกันได้นะครับที่หน้าเพจของ FC ออนไลน์นะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับเกมฟุตบอลที่มันที่สุดครับต้องเล่นกับคอมเท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วยกับทาง FC ออนไลน์ครับ